ถ่ายลูกลองเลย
ทำได้
ซึ่งจำเนื้อได้ตั้งใจฟังกันเต็มที่ใครดู
ชอบมาก น้องชอบแนวอะไรวะ
หมายถึงก็
ใช่ พอแม็กรู้หน้าที่ตัวเอง แล้วแม็กรู้ว่าแม็กต้องขาดอะไรแล้วแม็กก็มีสมาธิสิ่งที่ครูเห็นในวีนี้ครูเห็นว่าแม็กแบบ
ทำไรครับคนนี้
แม็กอยู่กับตัวเองเยอะขึ้นแล้วแม็กก็ซ่อมจุดที่แม็กรู้ว่าแม็กยังขาดแล้วแม็กก็มีสติกับมันแล้วแม็กก็ไม่ท้อ มีแล้วนี่แหละนักล่าฝัน
เอา
อยู่กับคุณนาน
ครับ อืมนี่สุดท้ายเลย
เฮ้ย เอาเลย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 ไปกินข้าวเหนียวมะม่วงอ้าวไม่ถ่ายเราเหรอไม่ถ่ายเรา เนี่ยเนี่ยร้องไห้ร้องไห้เนี่ย
ร้องไห้อะไรดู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 
ยังไม่ได้ร้อง
น่ารักค่ะแล้วกอดแม่ก็ไม่ให้เสียก่อน
ได้
อะไรเขากอดกันเป็นนัวเนียกันไปเลยค่ะ
เรียบร้อย ค่ะลูก
ได้อยู่ครูเดี๋ยวไปเก็บ
ห้ามห้ามหัวเราะ
ลองอะไร
ไม่หัวเราะแล้วนะ
ก็ใครจะไปรู้ไงนะพี่นิด
อะไรก็ใครจะไปรู้อะไร
มีคุณลุงอ๋อ คุณลุงอะไร คุณลุงหมวก
เหมือนเอม
เออเหมือนรู้สึกแอร์
เหรอคะ
เลยหน้าเหมือนหรือว่านิสัย
ตัวเท่านี้
ข้าวเหนียวมะม่วงน่ากินอ่ะ
อ๋อเป็นเด็กๆเหรอคะ
ต้องกี่โมงแล้วว่าต้องรีบไปอ่ะ
เดี๋ยวนี้ก็จะไปดูละบอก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 เวลาแล้วครับ
ใครอะ ไม่บอก
ให้หนูกอดครูก่อน ไม่ถ่ายกับครู
เอ้ยโอเค โชคดีโชคดี
สาธุค่ะ
ซ้อมกินกันกินกันเนาะ
นี่จ้า
เดี๋ยวก่อนกล้องเหรอ
นี่ค่ะ ทำไมไม่ได้เข้าค่ะ
นี่ค่ะ โอ้ อ่า ครูก้อยด้วยครูก้อย อ่ะ ไอ้นี่ด้วยนะอีดิตแก้มครูเข้าไป
เฮ้ยบันทึกไว้บันทึกไว้มันคือความทรงจำนี่เนี่ย กินกันเถอะ
นี่
เอาใหม่เอ็กไม่ไหวเลยเอาไอ้เลย หน้ามันไม่ได้เฮ้ยหน้ามันไม่ได้
หวานไหม
โอ้ยได้กาแฟแล้วนี่
อร่อยขึ้นเยอะครับ เลยงงเอ้ยพอขึ้นมาเฮ้ย
มันไม่มี
ตั้งแต่ตอนแรกมา
ใช่ตั้งแต่อ่ะอันนี้ก็ไปสาบมันใครนะมันก็ไปใส่
หายากอ่ะ
ไม่ใช่ก็คือว่าถ้าหนูร้อง อ่ะอันนี้ก็ไม่ทราบเป็นใครนะ โอ้ยทำไมไม่มีนะต้องมีคิวมันอยู่
อ๋อที่แม็กพูดใช่ไหม
ใช่มันมันมัน
แล้วเอ็มร้องต่อก็ยาก
ใช่ถูก เพราะมันต่อด้วยอะไรอ่ะตรงนั้นอ่ะ ที่มันดูเหมือนมันเปลี่ยนเปลี่ยน ฮะฮะ
เลยขึ้นไม่ถูกอ่ะ
มันคงไม่มีมันคงไม่จริงมันคงไม่มีนะ
ทำไมไม่รู้
ใช่
โอ้ไม่เข้าเลย
มันคงไม่มีมันคงไม่จริงมันคงไม่มีนะ
ทำไมไม่ไม่ไม่รู้ ทำไมไม่รู้
ท่อนไหนที่มันเปลี่ยนสูง
ใครมันจะไปรู้ล่ะ
ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนให้เอ็มร้องเมโลดี้แล้ว
อืม
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่พูดถึงตอนตอนที่มันดูตอนที่มันคิดที่ดูแปลกๆอ่ะ
อืมผมดังเหรอครู
ก็ใครค่ะท่อนฮุก
ผมอ่ะเรียกวันนั้นผมจำได้
จะรู้สึก
ก่อนหน้าฮุกมันคืออะไร
อาทิตย์แล้ว
ทำไมไม่รู้ก็ทำไมไม่เห็น
พอมีเสียงกรี๊ดหมดพอเมวีห้าปุ๊บ
เพราะแม็กร้องอย่างนี้ไงเอมไม่ได้
ตรงนี้
ก่อนทำไมอ่ะ
ผมได้ยินเสียงอ่ะ
รู้มาเขารออยู่นานแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อ่ะนี่
รู้มาเขาคอยเธอคนเดียว
ผมมาทำใจไหม
แต่อย่ามาล้อเล่นล้อเล่นน่ะ
รู้มาเขารอให้ลาเลี้ยว
นะ โธ่ถ้า
มันคงไม่มีไม่
มันคงไม่ไม่ใช่หรอ
ไม่รู้
เออ
รู้มาเขารอให้ลาเลี้ยว
ฮะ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 
ฮะ
เขาหลงรักเธอมาตั้งนาน
ไหนล่ะไหนล่ะไหนล่ะคนไหนอ่ะ
ไหนล่ะคนไหนอ่ะ
ทำไมไม่รู้
หนึ่ง
คือคือหางเสียงของแม็กอะมันต้องใส่อารมณ์แล้วมันเอ็มจะรับง่ายขึ้น
สองสามครับ
อะไรอ่ะ ต้องฟังดีๆฟังดูฟังดูอีกทีหนึ่ง
ตอนนี้ อันนี้บอกแม็กหมดแล้วแหละ
ฟังดูอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวลองแต่ว่าหางๆเนี่ยลองบอกแม็ก
เพราะว่ามันคนละคีย์กับ original ด้วย ใช่ไหม
ใช่เพราะว่านี้อันนี้ลดคีย์ลงมาอันนี้เวลาแม็กร้องซ้อมกับเอ็มคู่เอ็มเอ็ม รู้สึกว่าแข็งแข็งก็บอกปรับแม็กไปเลย
บางไม่รู้เลยมาจาก
จะจะซ้อมแล้วจะซ้อมเดี่ยวด้วยนะพี่แม็กครับบอกว่าซ้อมคู่กันเลยจะได้
ได้แล้ว ซ้อมซ้อมกันเลยซ้อมซ้อมรวมๆกัน
จะได้ช่วยกันดู แม็ก เราซ้อมคู่กับเอ็มเนี่ยจะได้ช่วยช่วยกันดูหางเสียงแม็กมันยัง เนี่ยอย่างที่พี่ก้องบอก
ไหนลองนี้ลองนี้ลองนี้
รู้ไหมว่าใครแอบคิดถึง
อันนี้ก็ไม่ทราบเป็น
อ่ะอันนี้ก็ไม่ทราบเป็นใครนะ
อันนี้ก็ไม่ทราบเป็นใครนะ
รู้ไหมว่าใครที่คอยห่วง
ใช่ต้องขึ้นมาสูง
อืมเท่าที่รู้มันคงไม่มี
อืมถ้าที่รู้คงไม่มีนะ
อืม ไม่ใช่อย่างนี้ อืมถ้าที่รู้มันก็ไม่มีน่ะเร็ว
อืมเท่าที่รู้มันคงไม่มีนะ
รู้ไหมว่าใครที่คอยห่วง
ฮะฮะฮะ
เขาหลงรักเธออยู่ตั้งนาน
ใช่ขึ้นสูง
มันคงไม่มีความไม่จริงมันคงไม่มีนะ
มันคงไม่จริงมันคงไม่มีนะ
ทำไมไม่รู้
ไม่ เออตรงตอนที่ร้องรับอยู่ทำไมไม่
ครับ
รู้ร้องสูงเหมือนกันหมด
ครับ
เอ็มร้อง
ทำไมไม่รู้
ไม่รู้
ทำไมไม่เห็น
ไม่เห็น
ไม่เห็นเออ
ว่าใคร คนนั้นน่ะเป็นฉั
ตอนนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ตอนนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อย
น
ก็ไอ้ท่อนนั้นแหละท่อนพูดพูดอ่ะ
เปิด ใช่
ครับได้
ได้แหละ
ขึ้นไปเลย
อาจจะเป็นหูบอดแต่ตอนพอลงลงต่ำมามันจะไปคีย์เดียวตลอด
ขึ้นไปเลยใช่ เพื่อนต้องขึ้นไปข้างบนเนี่ยพอขึ้นมา
รู้ไหมว่าใคร
อ่ะอันนี้ก็ไม่ทราบเป็นใครนะ
อ่ะแรกนี่แหละ
อ่ะ อ่ะ
อันนี้ก็ไม่ทราบเป็นใครนะ
ใช่ อืมถ้าที่รู้ถ้าที่รู้มันคงไม่มีนะ เอาสูงไว้ก่อนแล้วไหลลงมาสูงไหลลงมาถ้ายิ่งต่ำแล้วยิ่งไหลลงต่ำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อร่อยอร่อยมากข้างหลังเนี่ย
เข้าไปใหญ่
ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วยพี่ปาแล้ว
ลองดูพรุ่งนี้
โอ้โหไม่เห็นหน้าเลยแม็ก
แล้วมันเบลอร์หมดทุกคนเลย
คืออะไร
โอ้
แม็กเลย
ดีขึ้นของเรา
กูถ่ายรูป
มีดีกว่านี้ครับ
อืม
กล้องมาถ่ายรูป หนึ่ง สอง อืม นี่
ทำไมตาเราไม่มองกล้องวะ
กล้องมาอยู่ตรงนี้
เอาเราก็ต้องมองตรงนี้อ่ะ
ใช่
ทำไม
เใช่ครับอันริมครับอยู่คุณไก่หนึ่งสอง
ตรงนี้ใช่ไหม
นี่
โอเค
ขอบคุณครับ
ไปถ่ายรูปกันอีกดิ
ทำไมมันเอ้า พี่คอส หนึ่งสองสาม ได้แล้วไม่หลับตา
เนื้อเนื้อเสียงจั๊กจั่นขึ้นมาขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะ แต่หนาแล้วนี่คุมไม่ได้แบบจั๊กจั่นจะเป็นเวลาตกใจแล้วจั๊กจั่นคุมเสียงไม่ได้ตั้งแต่วีคที่หนึ่ง แล้วเสียงมันจะแข็ง เธอว่าเธอฟอร์มดีสุด
มาฟอร์มดีสุด
ๆทั้งสองเพลงนะเพลงทะเลสีดำก็น่ารักกว่าอันนี้ดูขี้เล่นเหมือนเมายาดองจริงๆเลย ดีมาก
ถ่ายกับครูต้องถ่ายเยอะๆ
หนึ่งอุ้ยบุ้งหนูอะ
ตรงไหนอ่ะไหนอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่กล้องค่ะอยู่นี่ มันหมอมันเป็นไฟอย่างนี้หนูต้องปิดไว้หนึ่งสอง
จั๊กจั่นไปคอยอืมจั๊กจั่นไปคอย
เอาเอากล้วยไปกินได้ไหม
ได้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  ไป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 
ไปแล้วนะคะเด็กๆต้องจะเอากลับไปโอ้โหไม่น่าโอ้โห
เอาไปเอาไปเอาไป
กูอ้วนเหรอจะบอกว่า ได้กล่อง คู่ขาเนี่ยที่
หัวปูน กินหัวปูนหัวปูน
เออแต่หน้าเอ้ยหน้าอย่างเงี้ยน่ารักเดียว เก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวแช่ตู้เย็นไว้แช่ตู้เย็นไว้แช่ตู้เย็นไว้เดี๋ยวน้องงองแง ทุกคนครับห้ามกินนะครับผมวันนี้ของเจ้าจัดนะครับ โอ้โหแบบได้กินน้ำตาจะไหล ครับ ไปถ่ายรูปก่อนเยอะ
ไปแล้วครู ไม่ไป
สองสองรอบรอบสอง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เด็ดกว่านี้อีก
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเวรใครรับจานขอบคุณครับ
เดี๋ยวครูบอกพี่เขาให้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยืน
เอาไปนี่ใกล้จ้ะ เคยนะเคยเลย บ้า รักเลย
หาคุณจะลบคนโกหก
ถามจริงสนิทกันมาแต่ไหนแต่ไรเหรอถามจริงคือคือคือสนิทกันมาแต่แบบ
คือดิ้นดิ้นยังไงก็ไม่หลุดอ่ะ Let's go let's go let's go let's go
ไปเอากระเป๋าก่อนไปเอากระเป๋า
เฮ้ยมีตังค์เท่าไหร่อ่ะจัดการดิพี่เอ็มเราอดอยากกันมานานแล้ว
เอาไปเลย
อยากเล่นไลน์เหรอ
ไปลูกตั้งใจซ้อมนะแล้วนอนเร็วๆนะคืนนี้ นอนเร็วๆนะเดี๋ยวโทรหาคืนนี้ ไปแล้ว ก้อยไปเก็บในห้อง ไปแล้วเก็บห้อง fitting เก็บห้อง fitting ไปแล้ว
กันไว้กันไว้กันไว้ลง รู้รู้หมดเนาะกลัวอะไรอะคะไม่กลัวอะไรไอ้คุยกลัวอะไรคะคุยกลัวอะไร
พี่นัทเอาหมูที่ไหนมาใส่
เห็นไหมหนูบอกแล้วว่าหนูไม่ใช่คนที่แรงที่สุด